โชยุนะคะ เข้าร้านเสริมสวยครั้งแรก โอ้โอ้โอ้ย
ดื้อมาก
จากขนเยอะๆตอนนี้นะคะ เป็นหมาดำขนเกรียน โชยุ
ลงห้องไปเพิ่งเข้าวันดีกว่า
ขนสวยมากเลยอ่ะ
เราไปมาไปขึ้นห้องวันดีกว่าจะได้ไม่ต้องปวดหัว
โอ้ย โซฟาก็ดำหมาก็ดำ
เอาของข้างบนไปด้วยถ้าจะขึ้น
โชยุ โอ้ย
โชว์ตูดแม่โชว์ตูด
โชยุ
โชว์ตูดมันยังไง
โอ้ย
no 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 dead no dead no dead
ให้น้องอันหนึ่งก็ได้ปะ
ไม่เอาแม่เดี๋ยวน้องมันในนี่โอ้โห
ขี้งก
ทีทีมาม่าให้กินไม่ได้
น้องได้กินแล้วชิ้นหนึ่งภูไทย
อืม กินบูใจ
ไม่ใช่เดี๋ยวมีกินให้หมดก่อน ก่อนพี่ให้ นั่นน่ะ เอองอม
โชยุ
นี่
โอ้อันนั้นก็พอแล้วให้กินแค่นิดหน่อยเองลูกไม่ต้องกินเยอะ
เยอะ
เดี๋ยวน้องขนลุก
อืมของหนูเองอันนี้ของหนูเอง
พอแล้ว อืม
นมนมโอ้นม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 
ไอ้บ้า
อืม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 
อืมอืมอืม
แม่ทำไมแม่ไม่ลงถึงหน้าแม่บ้างอะ
เขาไม่ได้ถ่ายหมาเนาะ
ลงให้เห็นหน้าแม่บ้างเถอะ
โอ้ยมัน หมาสองตัวนี่มันจะอยู่นิ่งเป็นบ้างไหมเนี่ย
คนข้างบนก็มีนะฮะ แม่เห็นนะบ้างหน่อย
ถอยสิอย่าบังหมา
นาเบลนาเบลจะ
เน้นถ่ายหมาเน้นถ่ายหมา
ไหม โอ้ถ่ายนาเบลบ้างอะ
อ่ะโยโย่
เราต้องกดไล
ไม่ต้องมายุ่งเลย
ค์
ห้ามกดไลค์คน
แล้วก็กด subscribe
ห้าม
อืมมันใส่มัน พอแล้ว
ให้ช่องหมา
โอ๊ย